รุ่นเดียวเลย
โอ้ยเหมือนคือมาหมานเห็นลูกวันพระ
แม่ไม่ต้องพูดเยอะหนูกำลังถ่ายวิดีโอ พี่เสือเดินเข้ากล้องมา
อากาศดีป้ามันขึ้น
ยกลอยเลยนะครับผมไซโล ไม่มีหักครับผม
มาอยู่ใกล้ๆกล้อง
มันแดด มันแดดแล้วป้าบ่ขึ้น ขันบ่แดดมันขึ้น
เอาโชว์ปลาก่อน
เดี๋ยวดิ gripper ก่อน
ทำไมวันนั้นไม่หมานเลยวันนี้ทำไมหมานเอาหมานเอา
จังหวะ มาแล้วโอ้ย
จะขายหรือจะกินจ๊ะ
ขายครับผม
ขายให้ใครล่ะ
ใครไปขายตลาดกันดีกว่า
ใครไปขายให้ตัว
ครับไปหาตลาดผมมีปลาสองตัว ผมสิขายเอาบัว
ขายกับไปขายลูก
เอาปากกาขายตอนนี้
เออ
ใครจะเอาจองเลยนะคะ
เอาไอ้เท่านั้นเด้เท่าหมอน่ะคือบ่มาเอา
สมมติน้อยๆมาแห่งดิ
น้อยๆเขาจะเอาไปให้ผู้ใดหั่นวะ
ก็ให้หมอนั่นแหละ
เขาโอนเงินมาให้เราบ่
โอ้เขา